วัสดีครับคุณมณฑลที่เราคุยเรื่อง GPS เมื่อสักครู่นะครับ ทีนี้นะครับสินค้าเนี่ยไอตัวนี้ที่ผมจะอยากจะแนะนำก็คือมันจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ จะเป็น สี่จี เลยนะครับ ก็คือตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับ แอล ที อี นะฮะนะฮะด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น แอล แอล ศูนย์ หนึ่ง นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ไอตัวเนี้ยบริษัทนะครับ ชื่อ Qualcomm นะครับ ผลิต GPS รุ่นนี้มาผลิต GPS เนี่ยมาประมาณ ยี่สิบสอง ปีแล้วนะครับ ตัวนี้เขาถือว่าประสบการณ์นะครับ เลื่องลือมากๆครับ การใช้งานนะฮะ แบตเตอรี่ตัวนี้จะอยู่ที่ หมื่น มิลลิแอมป์นะครับ เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวขอยืมปากกาหน่อยตรงนี้ นะครับ แบตเตอรี่จะอยู่ที่ หมื่น มิลลิแอมป์ตรง นี้เลยเห็นไหมฮะ ตรงนี้เลย นะครับ หมื่น มิลลิแอมป์นะครับ เป็น แอล ที อี นะครับ ครับผม อ่าอย่างนี้โอเค
โอเค
หมื่น โอเค ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์แสงนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นยังไงเนาะ อุปกรณ์ด้านในนะครับ ก็จะประกอบด้วยสายชาร์จนะครับ แล้วก็แผ่นนะครับ ยึดแม่เหล็กนะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งานที่เป็น คิว อาร์ code นะครับ ไอตัวนี้สมมุตินะครับ ถ้าตัวนี้มันจะเป็นแม่เหล็กเลยนะฮะ เราสามารถเอาไปแปะนะครับ ตามขอบต่างๆของรถได้นะครับนะครับ เห็นไหมครับ เป็นแม่เหล็กแรงสูงเลยครับ ถ้าสมมุติว่า ในตัวรถเนี่ยมันไม่มีที่แปะนะครับ เราก็สามารถนะครับใช้ ตัวอะแดปเตอร์ตรงนี้นะครับ ถอดกาว สาม เอ็ม ออกแล้วก็แปะอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เอา GPS ตัวนี้แปะอย่างนี้ เห็นไหมครับ มันก็จะอยู่ เลยนะครับ ตัวเครื่องด้านในเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยนะครับ เปิดฝาตรงนี้นะครับ กันน้ำได้ด้วยนะฮะ นะครับ เป็นซีลอย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้ก็ใส่ซิมนะครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่ามีคนมายก GPS เราออกแบบนี้นะครับ เราติดไว้อยู่นะฮะ มีคนมายกออกปุ๊บเนี่ย มันตรวจจับแสงได้นะครับ ว่ามีการยกปุ๊บมันจะเตือนเราอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วถ้าสมมติว่ามีคนที่ไม่หวังดีนะครับ ถอดซิมออกอีกทีนึงนะฮะ ถอด body ตัวนี้ออกปุ๊บเนี่ย มันจะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้อีกทีนึงนะครับ เล็กๆตรงนี้นะครับ เซ็นเซอร์ cover ครับ เซ็นเซอร์ฝา มันจะแจ้งเตือนเราเลยนะครับ ว่ามีคนเปิดฝา เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะ safety ได้หลายชั้นมากๆเลยนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็ขนาดนะครับ อันนี้ดูนะครับ มือผมนะฮะ ก็ไม่ขนาดกำลังพอดีมากกว่านะครับ นะครับ ขนาดกำลังพอดีนะฮะ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากนะครับ เพราะเป็น สี่จี รับได้ทั้ง สามจี นะครับ สี่จี เลยนะครับ สองจี ด้วยนะฮะ ครบในตัวเดียวกันเลยนะฮะ แล้วก็ GPS โดยทั่วไปปกตินะ ถ้าเป็นพื้นที่ทึบแบบนี้นะฮะ พื้นที่ทึบปิดแบบเนี้ย มันจะรับสัญญาณไม่ได้นะครับ ทุกรุ่นนะฮะ แต่มีรุ่นนี้รุ่นเดียวนะฮะ ที่เป็น สี่จี เนี่ย เอามาวางตรงนี้นะครับ สักแป๊บหนึ่งรับได้นะครับ ก็คือดีที่สุด ผมมั่นใจว่าดีที่สุดในท้องตลาดเลยตัวนี้นะครับ เพราะมัน มัน มัน มันถือว่ามีมาตรฐานสูงนะฮะ มาจากโรงงานที่น่าเชื่อถือได้นะครับ ก็ ส่วนรายละเอียดการใช้งานนะครับ ก็จะอยู่ที่ แอปพลิเคชันที่ผมส่งไป แล้วก็ แบบเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เนี่ยเขาก็จะลดหลั่นลงไปเรื่อยๆนะฮะ ลดหลั่นลงไปเรื่อยๆ อย่างกรณีถ้าเราขับ ครึ่งชั่วโมงนะครับ ไปทำงานแล้วกลับมาอีกครึ่งชั่วโมงเนี่ย เป็นแบบเนี้ยระยะเวลาหนึ่งเดือนนะฮะ ครับผม ก็คือสรุปว่าวันหนึ่งเราจะใช้เงินใช้งานหนึ่งชั่วโมง
อ๋อได้เลยค่ะ
รถ ชาร์จแบตหนึ่งครั้งก็จะได้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ก็ค่อยๆลดลงโชว์ในแอปพลิเคชันด้วยฮะ โอเค ก็ผมก็ฝากด้วยนะครับ หากสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ทางไลน์นะฮะ สวัสดีครับ คุณมณฑลครับ
ค่ะ